อรุณสวัสดิ์ทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับสู่ดินแดนแห่งจินตนาการ ก็อยู่กับรายการใหม่ของเรานะครับ ที่เรากำลังจะทำเนาะซึ่งรายการ นี้นะครับเป็นการเล่าเรื่องที่ผมแต่งขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของต่างโลกอนิเมะตัวละคร เรื่องราวทฤษฎี หรืออะไรก็ตามที่ผมแต่งขึ้นมา แล้วผมมีความคิดหรืออะไรต้องการจะมาแชร์ให้ผู้ชมก็ฟังก็สามารถมาแชร์ฟังกันได้นะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะยังไม่ใช่ อี พี แรกนะครับ ซึ่งแต่อันนี้จะเป็น อี พี ศูนย์เปิดประเดิม ทางด้านของไอซีรีส์ของเราก่อนนะครับ ซึ่งจะเป็นพูดถึงว่าเราจะทำเกี่ยวกับคอนเทนต์อะไรบ้าง แล้วก็ทำอะไรยังไงบ้างนะครับอ่า ซึ่งไอชื่อชื่อซีรีส์เนี่ยก็คืออาจจะดูเบียวมากๆแต่คือผมชอบผมอยากทำผมผมไม่สนผมชอบ ก็คือดินแดนแห่งจินตนาการนะผู้ชมเหตุผลที่ตั้งชื่อนี้นะครับ เพื่อเป็นการให้ผู้ชมนั้นได้จินตนาการตามที่ผมพูดแล้วก็เล่าไปนะครับ เพราะเนื่องจากคือที่ผมมาเป็นพูดเนี่ยเพราะว่าเราแบบใช้ภาพแบบ one frame จริงๆก็คือแบบภาพภาพเดียวผู้ชมอันนี้คือที่คุณผู้ชมเห็นนี่คือแบบแค่ตัวอย่างภาพนะครับ คือแบบ x x เอ่อ example ตัวอย่างภาพนะครับผมเพราะว่าแน่นอนว่าผมก็ไม่ได้ใช้คนนักเก่งวาดเท่าไหร่เราก็ไม่สามารถวาดเหตุการณ์นั้นได้ผมให้ คุณผู้ชมนึกเหมือนเป็นการฟังพอดแคสต์แล้วก็ฟังแบบเรื่องราวจินตนาการให้คุณผู้ชมนึก เรื่องราวตามตัวละครที่ผมเล่าหรือสิ่งที่ผมเล่าไปนะครับผมอ่าซึ่ง นั่นก็คือสำหรับชื่อเรื่องราวของซีรีส์นะครับผมเป็นดินแดนแห่งจินตนาการนะครับเพราะผมเบียวด้วย <laughs> แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือแบบพวกเนื้อหาคอนเทนต์นะครับพวกเนื้อหาคอนเทนต์นี่ผมก็จะ แบบทำหลายๆอย่างเลยล่ะก็จะแบบอาจจะเป็นแบบอย่างที่ผมบอกนะก็มีตัวละครแบบอาจจะเป็นโลกความจริงอนิเมะหรือเรื่องราวอะไรก็ช่างซึ่งอาจจะเพิ่งผมจะแต่งขึ้นมานะครับ แต่งขึ้นมาแล้วหรืออาจจะมีการ reference มาจากเรื่องอื่นมีการอ้างอิงมีการแบบอ่า inspiration จากเรื่องอื่นมาแล้วผู้ชมแล้วก็มาแต่งเป็นเรื่องราว what if หรือว่าอะไรต่อหรือแบบมาแต่งในของตัวเองอย่างนี้ผู้ชมแล้วก็มาเล่าใหม่นะครับประมาณนั้น ซึ่งก็บอกเลยว่าน่าจะสนุกนะครับเพราะว่าผมชอบเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้แล้วแล้วปกติผมเล่าให้เพื่อนฟังแล้วแต่คราวนี้เรามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับซึ่ง ก็ผมคิดว่าอาจจะคง อาจจะถูกใจหลายๆคนแล้วก็อาจจะไม่ได้ถูกใจว่ามัน เรื่องนี้ว่ามันก็เป็นภาพ one frame แล้วก็นั่งพอดแคสต์ฟังไปเรื่อยคุณผู้ชมอ่ะมันก็ประมาณนั้นแหละครับอ่ะ โดยที่คอนเทนต์เราที่ผมคิดว่าน่าจะมีก็น่าจะมีแบบตั้งแต่ พวกการ์ตูนอนิเมะความเป็นจริงเรื่องผี หรือตำนานหรืออย่างงี้คุณผู้ชมซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่ผมแต่งขึ้นซึ่งผมย้ำไว้ก่อนนะทุกสิ่งอย่างที่ผมเล่าหลังจากซีรีส์นะ เรื่องแต่งแต่ถ้าเรื่องไหนที่ผมเอาเรื่องจริงมาเกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างงี้ผมก็จะบอกครับว่ามันมีความเอาการเอาเรื่องจริงมาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งมันจะเป็นแนวคอนเทนต์แนวคอนเทนต์นะครับเป็นพอดแคสต์เนาะเพราะฉะนั้นก็คือมันจะเป็นภาพพื้นหลังเนี้ยแล้วเราก็แบบว่า เล่าเรื่องไปนะครับผมซึ่งบางทีผมอาจจะใช้ภาพ เอ ไอ บ้างนะครับต้องขอประทานอภัยแบบสำหรับคนที่แบบว่าแบบเฮ้ยทำไมพี่ใช้ภาพ เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยเออก็คือ มันช่วยได้ใช่ไหมซึ่งอันนี้ก็คือผมก็ไม่รู้ว่ามัน เอ ไอ หรือเปล่าแต่ก็น่าจะใช่หรือก็ไม่ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผม ใช้ภาพจาก Canva นะครับ ซึ่งบอกเลยคำเดียวว่าโคตรตัดง่ายๆตามสไตล์ Dew อีกแล้วคุณผู้ชมเอาง่ายคือเป็นภาพ one frame ครับ ซึ่งภาพที่ประกอบหลังของเรื่องเรื่องเรื่องราวต่างๆ หรือตัวละครต่างๆที่ผมเล่าไปนะครับ ก็ จะเป็นภาพที่เกี่ยวค่อนข้างเกี่ยวข้องกับเรื่องราวนั้นนะครับสมมติว่าผมเล่าเรื่องผี อย่างเช่นธีมเรื่องในป่าอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็จะแบบเอาภาพป่าขึ้นมาคุณผู้ชมแบบรู้สึกแบบมีความขนลุกมีความอย่างนี้ด้วย แล้วก็มีอาจจะมีใส่ เพลงประกอบนะครับผมอ่าแต่จะบอกไว้ก่อนว่ามันคือเรื่องแต่งทุกอย่างเนาะเพราะฉะนั้นก็คือแบบ ไม่ใช่เรื่องจริงยกเว้นว่ามันเกิดขึ้นจริงไม่รู้ <laughs> หรือแบบพวกอะไรนะที่แบบแต่งทฤษฎีหรือแต่งอะไรอย่างงี้แบบเรื่องแต่งทฤษฎีเรื่องแต่งวิทยาศาสตร์อะไรอย่างงี้อาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้ไม่รู้เพราะว่าผมคือเรื่องอะไรว่ามันคือเรื่องราวนะหมวดใหญ่สุดของเราก็คือการเล่าเรื่องราวที่ผมแต่งขึ้นมาซึ่งเรื่องราวมันคืออะไรบ้างล่ะมันก็แบ่งเป็นเรื่องนั้นเรื่องนู้นเรื่องนี้หัวข้อนั้นหัวข้อนี้คือแต่ผมรวมใหญ่คือเรื่องราวนะครับ story เนาะมันคือ Dream of Story อ่ะแบบ Area of Story Area of Story มันจะดินแดนแห่งจินตนาการ Area of อ่าจินตนาการนะครับผมอ่าพื้นที่แบบเปลี่ยนแปลงจินตนาการ ซึ่ง ไอ้พูดถึงในเรื่องพูดถึงเรื่องที่ผมเล่าเล่าแล้วเนี่ยพวกเรื่องที่ผมเล่าหรืออะไรก็ตามที่ผมเล่ามาคุณผู้ชมสามารถ เอานำไปใช้ต่อได้นะครับผมแบบสมมติว่าถ้าเป็นตัวละครอนิเมะหรืออะไรเงี้ยคุณผู้ชมสามารถนำไป reference เรื่องราวของตัวเองหรือนำไปวาด fan art หรือนำไปทำเป็นเกมหรือเรื่องราวแต่งต่ออะไรก็สามารถทำได้นะครับขอแค่เนี้ยครับคือให้เครดิตกันด้วยนะครับผมขอแค่นั้นแหละผมไม่ขออะไรมากหรอกขอแค่เครดิตว่าเออผมเป็นคนเริ่มทำแต่งในเรื่องนะครับประมาณนั้นขอเท่านั้นไม่ขออะไรมากคุณผู้ชมอ่า ซึ่งก็บอกได้เลยว่ามันคงน่าจะสนุกน่าดูแหละมั้งไม่รู้ผมเล่าเองผมน่าจะมันเองคุณผู้ชมเพราะว่าพูดตรงตอนผมเล่าเสร็จผมจะไม่ค่อยได้เขียนสคริปต์ผมจะนึกออกมาจากหัวแล้วก็กันออกมาคำพูดแต่หลังจากนี้ก็คงต้องเขียนออกมาเป็นตัวหนังสือไม่ก็เขียนใน Word เขียนในอย่างนี้ผู้ชมเพื่อเป็นการให้เรานั้นรู้ว่าเรียงลำดับเรื่องราวยังไงให้มันดีขึ้นนะครับผมอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับอ่ะ แล้วก็เป็น อี พี ศูนย์แล้วก็มาพูดคุยกันแบบนี่แหละยังไม่ได้เข้า อี พี หนึ่งเป็น อี พี ศูนย์แบบเปิดเรื่องราวของอันนี้ก่อนครับซึ่งอันนี้ก็ แน่นอนว่า ดินแดนแห่งจินตนาการของเราไม่ได้หน้าตาแบบนี้เอ่อให้นึกถึงสภาพว่า สภาพว่าเป็นมิติ แบบอารมณ์คุณผู้ชมแบบห้องขาวๆห้องขาวๆนะครับ ที่มีเหมือนแบบมีข้อมูลไหลลงมาจากบนฟ้าซึ่งเป็นหลากสี มีข้อมูลมีอะไรกันเป็นแบบข้อความแล้วก็มีภาพเหมือนแบบกระจก เป็นลอยลงลอยอยู่ทั่วห้องซึ่งแบบห้องมันใหญ่มากจนแบบขาวล้วนเลยนะขาวแบบไม่ได้สว่างแบบแบบแสบตาแต่เป็นแบบขาวๆแบบว่าเหมือนกระดาษ เอ สี่ อะไรเงี้ยคุณผู้ชมอ่ะแล้วแบบว่าเราก็แบบมีแสงแล้วก็แบบเดินไปดูสามารถดูเรื่องราวนู่นนี่ได้เหมือนอารมณ์เหมือนพิพิธภัณฑ์คุณผู้ชมอ่ะดินแดนแห่งดินแดนจินตนาการนะครับมีแต่จินตนาการมีเรื่องอย่างเงี้ยเราสามารถเข้าไปอ่านเข้าไปดูได้มันจะอารมณ์ประมาณนั้นนะคุณผู้ชมอ่ะซึ่งนี่แหละก็เป็นดินแดนที่ผมจะเอาไว้แต่งเรื่องคุณผู้ชมมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับอ่ะ ก็ part นี้คงเป็น part สั้นๆแหละเพราะว่าคงไม่มีอะไรจะพูดมากเท่าไหร่ก็ คงพูดไปเกือบหมดแล้วแหละสำหรับเรื่องตั้งแต่แนวคอนเทนต์ของการเล่าเรื่องเรื่องของการที่แบบเออสามารถนำไปใช้ได้นะขอแค่ให้เครดิตก็เพียงพอแล้วแล้วก็ ไอ้ที่ผมบอกไปแล้วเนาะอันนี้ขอซ้ำอีกรอบนึงครับผู้ชมก็คือคอนเทนต์นี้ถึงแม้ผมจะทำนะครับแต่ไม่ใช่ว่าผมจะไม่ทำเกมต่อนะครับก็คือทำนะครับผู้ชมแค่ว่าเกมจะเป็นคอนเทนต์รองนะครับผมส่วนอันนี้จะเป็นคอนเทนต์หลักนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าใครที่ขอเกมอื่นให้ผมรีวิวหรือยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้แล้วผมก็จะเล่นให้นะครับผมอ่าอันนี้เราไม่ได้ว่าอะไรกันนะครับก็คือขอก็ผมก็เล่นให้ครับผมเราไม่ได้ว่าอะไรแต่เพื่อว่าคอนเทนต์หลักจะเป็น เล่าเรื่องลองมาเป็นเกมนะครับซึ่งเกมนี้คือถ้าอย่างไหนผมอันไหนผมอยากเล่นอันไหนผมก็จะเล่นอันนั้นนะครับแล้วก็ไลฟ์สดนะครับก็จะเป็นเกมอยู่แล้วเนาะไลฟ์สดเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่ผมไม่ค่อย คือถ้าเล่าเรื่องตอนไลฟ์สดอะบางทีมันได้แก้เนื้อเรื่องคุณผู้ชมมันแบบ มันรู้สึกแบบแปลกๆอะถ้ามันเล่าให้ผมกับเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนผมจะโอเคแต่ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะว่าไงนะครับถ้าแบบว่าเราเล่าไลฟ์สดตอนไลฟ์สดไปแล้วแบบเนื้อเรื่องมันแบบเอ๊ะผมคิดว่าเนื้อเรื่องนี้ไม่ดีแล้วก็เปลี่ยนเนื้อเรื่องนี้เปลี่ยนแบบนิดๆหน่อยๆคุณผู้ชมเออก็ไม่มั่นใจนะครับก็ ประมาณนี้แหละสำหรับ อี พี ศูนย์ของเราครับจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของซีรีส์นี้ดินแดนแห่งจินตนาการนะครับผมเอาไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับซึ่งที่ทำแอบไปเดียวผมบ๊ายบายครับทุกคนไปละ